มาแบบรวดเร็วกับลาวพัฒนาวันนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของแม่นางเงือก เอา แม่นางเงือกวันนี้ให้เด่นที่ หก สอง และ หนึ่ง ครับ หก สอง หนึ่ง สองตัวมีอะไรบ้าง มี หก สอง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สอง ครับ กลับหัว เก้า หนึ่ง แล้วเก้า หก ครับ สามตัวก็มี หก สอง หนึ่ง และ เก้า หนึ่ง หก อ่า หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก เลขเด่นของอาจารย์ทุกอาจารย์ที่ที่ส่งมาให้นะครับ แล้วก็ผมได้ทำเพจขึ้นมาเนี่ย เลขเด่นเขาเข้านะครับ เข้าตลอดแต่ว่า มันจะมีอาจจะ อาจจะตัวอื่นจับคู่ตัวอื่นนะครับ แต่ว่าเลขเด่นเข้านะครับ แต่ก็มีบางอาจารย์ก็เข้าทั้งสองตัวเลย บนล่างก็มี ดูดูย้อนย้อนหลังได้นะครับ อ่ะ มีเป็นเพียงแนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ